สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับออมดาวโตโต้คาร์สาขาบางบัวทองนะคะ วันนี้พี่ออมดาวเจอลูกค้าผู้น่ารักทุกคนหนึ่งนะคะ เดินทางมาจากคุณพี่เดินทางมาจากที่ไหนนะคะ
มาจากลาดบัวหลวงครับ
ลาดบัวหลวงนะคะอ่าคุณพี่นพรัตน์เนาะ
ครับ
อ่าคุณพี่นพรัตน์ถามนิดนึงค่ะ คุณพี่เนี่ยรู้จักโตโต้คาร์ได้ยังไงคะพี่
อ๋อไม่รู้จักครับที่จริงผมขี่รถมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆมาเจอที่นี่แหละครับ
อ๋อคือตั้งใจที่จะเดินทางไปดูรถ เจอที่ไหนก็จะแวะที่นั่นนะคะ
ใช่ครับ
แล้วบังเอิญมาเจอที่นี่ที่โตโต้คาร์นะคะอ่าวันนี้คุณพี่มาซื้อรถอะไรนะคะ
มาดูรถเก๋ง
อ่ารถเก๋งเป็น Honda Civic นะคะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วคุณพี่ตัดสินใจยังไง คือถูกใจตรงไหน ประทับใจตรงไหน ที่แบบว่าเข้ามาแล้วดูรถแล้วตัดสินใจซื้อเลยภายในวัน
ก็ที่จริงก็ตั้งใจจะมาดูรถอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยพยายามพยายามวิ่งดูอยู่
อ่า
พอดีมาเจอพนักงานที่นี่แหละ
ค่ะ
ตอนแรกจะออกไปแล้วแหละแต่มีคนอีกคนหนึ่งบอกแนะนำให้มาดูก่อน
อ่า น้องส้มน้องส้มค่ะอ่าแล้วก็แวะดูดูรถก่อนอะไรอย่างนี้พอดีก็คุยไปคุยมาตัดสินใจซื้อเลย
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อ่านะคะก็คือประทับใจอะนะคะอ่าแล้วก็สุดท้ายนะคะออมดาวจะให้คุณพี่อ่ะประเมินความพึงพอใจว่าออมดาวผ่านมาตรฐานของโตโต้คาร์หรือไม่นะคะอ่าแต่ถ้าไม่มีอะไรดาวก็จะนับหนึ่งสองสามโตโต้คาร์สุดยอดพร้อมกันนะคะ
ครับผม
อ่านับหนึ่งค่ะนับสองค่ะนับสามค่ะโตโต้คาร์สุดยอดค่ะ
โอ้ตาสุดยอดครับ